สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ pia nuch อีกแล้วนะคะ วันนี้เราขับมาที่ Warrumbungel อีกแล้วนะคะ National Park ค่ะ เราก็มาแวะทานอาหารกลางวันที่นี่นะคะ เพื่อนๆชมกันเลยค่ะ นี่เป็น National Park ที่ เวลาถ้าเรามาตั้งแคมป์นะคะ เขาจะบอกว่าเป็นมืดที่ท้องฟ้ามืดที่สุดในออสเตรเลียเลยนะคะ เราสามารถดูดาวได้หลาย ๆ ดวงเลยค่ะ ดาวนพเคราะห์ค่ะ มีดาวเสาร์ ดาวเนปจูน ดาวพลูโตค่ะ และดาววีนัสนะคะ นี่เป็น park อีก park หนึ่งค่ะ เรามาแวะกินไก่กันค่ะ นอนลุงเปีย อยู่ตรงโน้นค่ะ ถ่ายให้ชมบรรยากาศให้ชมภาพ ดูต้นไม้นะคะ ต้นไม้ยูคาลิปตัส ต้นยูคาค่ะ โอ้โห เก่าแก่เนาะ ถ่ายมาแล้วออกมาสวยงามค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศค่ะ เราผ่านมา ไม่ได้ผ่านแล้วค่ะ ตั้งใจที่จะแวะมาเลยค่ะ พอดีพาตั้งใจที่แวะมาเลยค่ะ พาน็อตมาชมบรรยากาศ บรรยากาศหินเขานะคะ หินนี้เขาบอกว่าภูเขานี่เกิดจาก ภูเขาไฟค่ะ หินภูเขาไฟนะคะ ดู เป็นซี่ซี่ซี่จากการทำลายของ ลมแดดเนาะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ไปต่อค่ะ ไปชมบรรยากาศ รอบๆค่ะ น่ามาพักผ่อนเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ